สังเกตอีกอย่างหนึ่งใบเขาสวยเหมือนกันเนาะ
ใบสวยมากเลย
ใบสวยมากเลยอะใบเหมือนกับเป็นไม้ใบเลยอะเนี่ยครับเป็นใบใหญ่เหมือนเป็นไม้ใบเลย
ใช่
แล้วก็ช่อจะช่อยาวมาก
ใช่อันนี้มี
อันนี้คือน้องยาย่า
ค่ะสวยมาก
ไม่ใช่แฟนน้องณเดชน์ใช่ไหม
ไม่ <laughs> คนละยาย่า
<laughs> คนละยาย่าใช่ไหม เราอยู่สนามหลวง2นะครับ นี่ฝั่งกล้วยไม้ พี่เขาบอกว่า เยอะไหมพี่
กล้วยไม้เยอะมากเลยค่ะสนใจมาเดินเที่ยวกันนะอยู่4 วัน
อยู่4 วันมาได้เลยใช่ไหมครับ
มาได้เลยมีทุกสีเลยค่ะ
เนี่ยมารออยู่แล้วกล้วยไม้สวยๆ
มีทุกวันเนาะเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันไหนที่เยอะสุด
เยอะทุกวันตอนนี้
เยอะทุกวันลงใหม่ทุกวันช่วงนี้
<laughs> ลงทุกวันค่ะ
ครับผมช่วงนี้เป็นโอกาส สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดนัดสนามหลวง2นะครับ วันนี้พามาเที่ยวดงกล้วยไม้ ทำไมถึงเรียกว่าดงกล้วยไม้ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ดงกล้วยไม้จริง ๆ นะครับ วันนี้จะเป็นกล้วยไม้ล้วนๆเลยนะครับ นะครับ อยู่ฝั่งโซน 11 นะครับ ด้านหลัง นะครับ จะเป็นดงกล้วยไม้เลย เริ่มตั้งแต่ฝั่งนี้เลยครับ กล้วยไม้สวยๆครับ มีทุกวันครับที่สนามหลวง2นะครับ ลงกันใหม่ๆด้วย ยิ่งช่วงนี้ทางสวนหลายๆสวนไม่สามารถส่งไปต่างประเทศได้นะครับ ก็จะเป็นโอกาสของคนไทยเราที่จะได้มาช็อปครับช็อปแบบของสวนโดยตรงอย่างเงี้ยครับ นะครับ ฝั่งนี้จะเน้นราคาส่งนะครับ ราคาค่อนข้างถูกมากๆด้วย นะครับ เนี่ยครับดงกล้วยไม้ของจริง
ไปหลังเอาไปปลูก แต่ก่อนบ้า หลายหาหมด
เจอราคาแล้วครับ มีราคาด้วย ที่ป้ายบอกว่ายาย่า30 บาท น่าจะกระถางละ30 บาท แต่ส่วนฝั่งนี้มีกระถาง20 บาทกระถางละ แล้วก็พวก ในกล่อง ถ้าในกล่องในขายเป็นยกกล่องเลยใช่ไหมครับ
สีไหนคะ
ถ้าอย่างเงี้ยจ้ะ
เหรอคะแพ็คนั้นต้นละ70 บาท
อ๋อจะขายยกกล่องเลยเนาะ
เป็นต้นค่ะเป็นต้น
อ๋อขายเป็นต้น
ละ70 บาทจ้ะ
อ๋อต้นละ70 บาท
เป็นแพ็คเล็กค่ะ
อืม ชื่อพันธุ์อะไรนะครับ
ตัวนั้นสตาร์ไบท์
สตาร์ไบ ต้นละ70 บาทสตาร์ไบ แต่ว่าที่มัดรวมๆนู้นรอส่งลูกค้าหรือว่าขายเป็นแพ็คครับ
ไม่จ้ะ อ๋ออย่างนี้ยกลังถ้าใส่ลังนี่คือขายยกลัง
อ๋อถ้ามัดใส่ลังนี่ขายยกลัง
จ้า
ถ้าเป็นลังเท่าไหร่จ้ะ
มีลังละ500 600
เดี๋ยว
460ก็มีหลายราคา
จะถ่ายมุมสว่างๆให้ดูครับ อันนี้จะเป็นสไตล์ยกลัง400 500 600แล้วแต่ ที่ผมให้ดู
ใส่
ถ้าเป็นใส่ลังแล้วก็มัดรวมไว้อย่างนี้จะเป็นขายยกลังนะครับก็จะมีหลายราคา เพราะจะแล้วแต่ สีแต่ไซส์ด้วย ด้านในนู้นก็มีโซนนี้มันเป็นโซนด้านหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโซน11
โซน11
จะอยู่ติดถนน40 เมตร
จะเป็นโซน11แต่โซน11นี้รู้สึกกล้วยไม้จะเยอะสุดใช่ไหมครับ โซน11นะครับถ้าใครถามหากล้วยไม้อยู่โซนนี้เยอะสุด มีทั้งเป็นกระถางแล้วก็เป็นลังด้วย อันนี้ยกลังเลย มัดรวมยกลัง ที่เป็นกระถางก็มีที่เห็นเริ่มต้นนะครับมีตั้งแต่20 บาท30 บาทมีหมดเลย น่าจะขึ้นเป็นกระถางไปถึง100กว่าบาทก็น่าจะมีใช่ไหมครับ
มีค่ะมีเป็นกระถางใหญ่ๆ
ขอบคุณมากนะครับ อันนี้จากปลาย5ต้น5ต้น100ก็ต้นละ20 บาท นี่
เป็นชุดก็มีนะคะ
อันนี้ก็จะสวยโตขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับอันนี้จึงเป็นอีกไซส์หนึ่ง
อันนี้เป็นอีกเกรดหนึ่ง
เป็นอีกเกรดหนึ่งอาจจะแยกเกรดกันเป็นอีกเกรดหนึ่ง อันนี้เป็นต้นหรือว่าเป็นกระถางเป็น
เป็นกระถางห้าชุดหนึ่งมีห้าต้น
อ๋อชุดหนึ่งจะมี5ต้น
200 บาท
ก็คือ ตกต้นละ40 บาท ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งราคาอยู่200 บาทที่5ต้น200 บาท มี5ต้น100 5ต้น200ส่วนนี้น่าจะเป็น
แล้วก็สามต้น150
พี่ก็บอกตัวนี้เป็น3ต้น150อันนี้ก็จะสมบูรณ์ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งจะให้ดูช่อดอกครับ อันนี้คือช่อดอกของเขาอันนี้พันธุ์อะไรครับพี่
ตระกูลหวายเหมือนกัน
เป็นตระกูลหวายเหมือนกัน ให้เราก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันนี่มันคืออะไรเพราะ
เหมือนกัน
เราไม่มีความรู้
คือว่ามันเป็นตระกูลเดียวกันไง แต่ว่าอาจจะ สีสันไม่เหมือนกันแต่ตระกูลเดียว
แต่มันจะมีหลายสีใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ตระกูลเดียวกันก็เรียกตระกูล
<laughs> ฝั่งนี้จากป้ายรู้สึกว่าจะมีเจ้าของแล้วครับ มีคนจับจองไปแล้ว เชิญเลยครับเชิญเลย พวกนี้ยกลังใช่ไหมครับลังเท่าไหร่จ๊ะ
20 ต้น500
อันนี้ ยกลัง20ต้น500บาท
เป็นราคาสูงของตลาด
ถ้าใครจะมาช็อปกล้วยไม้ครับมาฝั่งนี้โซน11นะพี่เนาะ โซน11เป็นกล้วยไม้ครับหลายเจ้าเลย นะครับมาร้านพี่เขานี่ก็ได้ครับ มีหลากหลายสี
ร้านในร้าน
ร้านอ๋อร้านใน ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ช่องนั้นน่ะเยอะมาก
เดี๋ยวผมเข้าไป
เข้ามาถ่ายข้างในเลยสวยๆทั้งนั้นเลย
สวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ อยากให้ถ่ายจะได้ดูว่าเนี่ยสนามหลวง
นะครับ
โปรโมทให้หน่อยดิ
ฝั่งนี้
ดอกไม้กำลังลงเลยจ้า
โอ้โห
ไม่ดำเลยดำ
วันนี้ที่ผมมานี่เป็นวันศุกร์นะครับ ช่วงบ่ายของวันศุกร์ช่วงบ่ายของวันศุกร์ ตอนนี้กล้วยไม้กำลังลงเลยเนี่ยลงมาใหม่ๆเลยครับ
ให้ดำเลย
<laughs> กล้วยไม้กำลังลงใหม่ๆเลย เชิญครับเชิญครับ มาแล้ว ดูครับ โห เต็มครับ ลงใหม่ๆเต็มเลย เราจะลงวันศุกร์ช่วงบ่ายๆอย่างนี้เป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลงได้ทุกวัน
อ๋อลงกับทุกวันแต่อยู่ที่ว่ามาจังหวะไหนที่เจอลงแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ในล็อกนี้จะขายยกลังหมดเลยหรือเปล่าครับ
กล่องค่ะ
นี่ยกกล่องหมดเลยครับฝั่งนี้จะเป็นยกกล่องหมดเลย
กล่องละ20ต้นต้นละ500แล้วแต่ไม้แปลกกับไม้ไม่แปลก
แล้วแต่ไม้ด้วย
ค่ะ
ยาย่านะ
พอดีพี่เขามีไม้แนะนำครับชื่อเพราะยาย่าไหนพี่พาไปอันนี้ใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ
อันนี้ขายยังไง
อันนี้ถ้ายกกล่องก็700ค่ะต้น35
ยกกล่องก็700ต้นละ35กล่องหนึ่งมีกี่ต้นจ๊ะ
20ต้นค่ะ
กล่องหนึ่ง20ต้นนะครับอันนี้คือน้องยาย่า
ค่ะสวยมาก
ไม่ใช่แฟนน้องณเดชน์ใช่ไหม
ไม่ <laughs> คนละยาย่า
คนละยาย่าใช่ไหม ครับนี่สวยมากครับดอกจะออกเป็นสี ม่วงชมพูแล้วก็มี ปลายกลีบจะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้สวยเลย
ไว
แล้วก็มีสีส้ม
เดี๋ยวนะครับ อันนี้ใช่ไหมครับ เหลืองธงชัยนี่ก็เป็นที่นิยมใช่ไหมครับ อัน เนี่ยครับลงใหม่ๆเลยครับ เหลืองธงชัย เป็นสีที่นิยม แล้วก็พี่เขาบอกว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือ สีส้ม
ใช่
ชื่อว่าอะไรครับพี่
เป็นส้มพีช poppy rose
ส้มพีช poppy rose rose ที่เป็น rose กุหลาบนี่หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
เนี่ยครับ แต่สีเขาสวยนะครับ สีเขาจะออก จะว่าชมพูก็ไม่ชมพูแต่จะเป็นส้มบางๆส้มบางๆส้มแล้วก็ กลีบด้านข้างจะมีสีขาวหน่อยอย่างเงี้ยครับ สวยมากครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นขายยกลังยกลังเลยครับ วันนี้เราโชคดีเรามาเจอวันจังหวะที่พี่เขาก็ลองลงไม้เต็มๆเลย ครับ
แต่มาเจอโควิดเนี่ยสิ
มันโทรมาแล้วพรุ่งนี้ลง
เงียบ
ใช่โควิดอะทำให้เราแย่กันหมดเลย
ต้องลง
แย่ทุกอย่างครับโควิดเที่ยวนี้เราต้องเข้าใจสถานการณ์เลยแหละ
ใช่โควิดแล้วก็พอดีโควิดมาที่พม่า
แล้วก็มาลงมาเจอที่พม่า
ใช่ครับ
ไง
ค่ะ ธรรมดาพม่าเขาจะซื้อ
ใช่
ลูกค้าเราใหญ่รายใหญ่
อยู่
อ๋อ
ก็คือพม่า
ส่งออกใช่ไหมครับ
ใช่ส่งออก
อ๋อ
แล้วก็อินเดียรายใหญ่
อินเดีย
อินเดียด้วย
น็อกหมดเลย
ก็ทั้งพม่าทั้งอินเดียก็พอๆกันนะครับช่วงนี้โควิด
พอกันเลยตอนนี้
เราก็เลยเหลือเต็มอย่างเงี้ยธรรมดาเราก็เยอะ
ตอนนี้คอยคนไทยอ่ะใจบุญหน่อย คอยคนไทยใจบุญเขาบอกคนไทยใจบุญ
คอยคน
พันธุ์นี้ฝั่งนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรนะครับพี่พันธุ์
ไหวแคระค่ะ
แคระใช่ไหมครับ
ใช่มันจะออกดอกทั้งปีแล้วมันออกดกด้วย
อ๋อ
คือต้นมันจะเตี้ยๆค่ะบางคนเขาก็ไปเกาะตอเขาก็ไปจัดสวน
เพราะ ถ้าดอกใหญ่มันออกดอกแล้วมันไม่ออกหน่อ
ช้าหน่อย
อืม
แต่ถ้าพวกแคะนี้ออกดอกออกหน่อเลยไง
แต่อันนี้มันจะออกเป็นช่อแบบหลายช่อ
มันก็เลยไว
อ๋อ
ต่อต้นนะคะ
มีดอกแล้วมีหน่อด้วย
ใช่
เอ๊ะกล้วยไม้นี่เราไม่จำเป็นต้องแขวนใช่ไหมครับเอาลงกระถางแต่ว่าปักเป็นปักไม้นี่ก็ขึ้นได้ใช่ไหมถ้าต้นแคระนี่
ได้ ไม่ต้องปักไม้เลยค่ะจัดเป็นกระถางใหญ่แล้วใช้กาบมะพร้าวเสียบ
อ๋อจัดเป็นเหมือนช่อได้เลย อืม
อัดกระถางเลยสวยเลยแล้วออกตลอดเลย ไม่ต้องรอหน่อใหม่เหมือนแคทนะคะ เดี๋ยวตรงดำหน่อยดิดำเอ้ย
อันนี้พันธุ์อะไรครับ
อันนี้มันจะเป็นลูกคิงดากอนค่ะ
ลูกคิงดากอนรังหนึ่งมีกี่ต้นครับพี่
20ค่ะ
รังหนึ่ง20ต้นแต่ว่ามันจะ
ราคาถูก
อีกเกรดหนึ่งจะประมาณรังละพันใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถ้าไม่ขายยกลังนะเขาไปขายต้นปลีกกับต้นละ120
เอาไปขายปลีกต้นร้อยอ๋อแสดงว่าเหมือนกับที่ผมเห็นที่สวนจตุจักรกันดิที่ไปห้อยขายตามสวนจตุจักรผมไปเดินเนี่ย
ใช่ ใช่ ตรงนี้อีกอ่ะ
เรามาสะดุดตา
กลัวน้ำท่วมวันนั้นแทบจะลอย
พันธุ์นี้ครับพี่เขาบอกว่าเป็นพันธุ์แดงมิสอาเซียน มิสนี่ก็น่าจะเป็นนางงามนะครับ
ใหญ่ เป็นคนชอบ
<laughs> อื
ดอกมันใหญ่
ม จะเป็นดอกใหญ่และดอกดอกใหญ่จริงๆครับดอกใหญ่
นั้นมาเลชอบส่งมาเลอยู่ตอนนี้มาเลก็น็อก
มันเลยข้างนอกอีกมีแต่
ค่ะ น็อกใช่กระทบหมดเลยนี่ต้องเลี้ยงลูกน้องไง
ใช่ จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะพี่ต้องส่งพวกต่าง
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งก็ขน
ไปแล้วเนาะ
เป็น 2,000-3,000 ต้นทุกอาทิตย์ เวียดนามทั้งนั้นเลยจบ
นี่ถ้าอินเดียกับพม่าอยู่นะไม่มีให้เห็น
ต้นพันธุ์อะไรนะครับพี่
เป็น orange กายเป็นไม้สเปซเนี่ยไม้มีรัศมี
Orange Splash เดี๋ยวขอดู
อันนี้จะต้นละ180
อ๋อโอ้อันนี้ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งเลยว่างั้นใช่ไหมครับ
ใช่เกรด นี้คือว่าเพาะไม่ได้ต้องผ่าเอาอย่างเดียว
ผ่านี่หมายถึงผ่าจากต้นแม่
ไม้ผ่าจากต้นแม่ใช่ต้องขยาย
จากหน่อจากอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับอ๋อ
พันธุ์ด้วยพันธุ์ ขยายจากการผ่าต้นอย่างเดียว
อ๋อผ่าต้นเหมือนกับการแยกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าปั่นแล้วมันจะกลายเป็นสีเหลืองกับสีส้ม
อ๋อ
มันไม่เป็นรัศมีอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรครับพี่รัศมีสเปซ
สเปซ
อ๋อสเปซ สวยครับต้นนี้สวยเนี่ยพี่เขาแนะนำ
ตัวนี้แล้วหอมมากเลย
มีกลิ่นด้วย
มีกลิ่นค่ะ
เนี่ยครับให้ดูต้น เนี่ยพี่เขาก็แนะนำต้นนี้ครับ
ใช่ตอนนี้
สวย ราคาก็
ทางนอกนิยม แต่ถ้าเขาลงเฟซลงไลน์กัน150 250
250ถ้าเป็นราคาปลีกที่เขาไปขายตามเฟซตามไลน์ใช่ไหม
ใช่ใช่ ตามเฟซตาม
อะไรนะพี่
ตัวนี้ออกดกมากเลยฟาแลนมาวิน
ฟาแลน
มาวิน
มาวิน
มันผสมกัน
เอกลักษณ์ของเขาเป็นแบบไหน
เป็นช่อยาวและบานไปเรื่อย
ช่อยาว อ๋อจะเป็นช่อยาวแล้วก็ดอกจะเยอะใช่ไหมพี่ช่อยาว
ๆใช่ดอกจะเยอะดอกเล็กหน่อยถ้าเป็นฟาแลนดอกจะกลม
ตั้งแต่ผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งใบเขาสวยเหมือนกันเนาะ
ใบสวยมากเลย
ใบสวยมากเลยอะใบเหมือนกับเป็นไม้ใบเลยอะเนี่ยครับเป็นใบใหญ่เหมือนเป็นไม้ใบเลยแล้วก็ช่อจะช่อยาวมาก
ใช่ ใช่อันนี้มีสีเหลืองก็สวิตชูก้า ตัวนี้จะบานทนเหมือนกันเดือน2 เดือนยังไม่โรยเลย
ระยะเวลาการบานของเขาก็คือ2 เดือนดอกยังไม่โรย
ใช่มันเป็นกระโปรงบานเรียก
อ๋อเป็นผิวกระโปรงเป็นเหมือนผิวกระโปรง
มีกระโปรงเขาเรียกสาว
เอ อเป็นเหมือนกีบกระโปรงครับ ชื่อพันธุ์อะไรนะพี่
สวิตชูก้า
สวิตเซอร์แลนด์นี่ใช่ไหมครับสวิตชูก้า
ใช่สวิตชูก้า
อ๋อผมอาจจะเรียกไม่ถูกนะครับให้พี่เขาเรียกแล้วกัน สวยแต่สวยอะดอกผิวกระโปรงแล้วราคาเขาเป็นยังไงบ้างครับระหว่าง 2 ต้นนี้
ราคาก็ไม่แพง70 บาท
70 บาทใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ยครับสวยๆทั้งนั้น
สวยทั้งนั้นเลยเป็นรัศมี
ดอกเขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่
ฮังเดย์
ฮังเด
จ้ะ เป็นไม้ผ่าเหมือนกันมันเกี่ยวมันเหมือนกับ orange splash
ก็ต้องเป็นไม้ผ่ามันจะไม่ต้องออกจากต้นแม่อย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เนี่ยครับดอกจะสวยดอกมันเหมือน
ปั่นไม่ได้
เอกลักษณ์ของเขา
ใช่
ดอกสวยเหมือนกับกลีบดอกในหนึ่งกลีบเนี่ยจะมีเล
ใช่แล้วดอกใหญ่
อ๋อดอกใหญ่ มีสีม่วงสีขาวสวยเลยครับ ใบสวยด้วยครับใบสวยด้วย ให้ดูใบด้วย ฮังเรใช่ไหมครับฮังเร
จ้ะ
และสีขาวๆเล็กๆนี่อะไรนะพี่เมื่อสักครู่เราคุยกัน
นี่ผักบุ้งผักบุ้ง
อันนี้เป็นผักบุ้ง
จ้ะ
มีครบทุกพันธุ์เลยครับ <laughs> มีครบทุกพันธุ์ส่วนตัวนี้ก็จิ๋วๆเลยนี่
เจียวอันนี้เจียว จะมีสีเจียวสีแดงตัวนี้เนี่ยนั่นก็เจียว
อ๋อนี่ก็จะเป็นพันธุ์เดียวกันแต่ว่าคน
เนี่ยกล้วยเล็กเหมือนกันนะ เนี่ย
ละสี
เห็นเด็กนักเรียนชอบเอาไปทำวิจัย
เดี๋ยวนะครับผมขอดูหน่อยพี่ยกให้ดู อ๋อเนี่ยครับจะเป็นไซส์นี้ อุ้ยไซส์เล็กอ่ะเหมือนต้นหญ้าเลยเนาะ แต่ว่าดอกแต่ก็เป็นดอกหลายกลีบเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ กล้วยไม้ล้วนๆครับวันนี้ สวยๆด้วย
หอมด้วย
ก็เรียกว่าเขี
เขียวมาเลย
ยวมาเลย
ได้หอม
มีกลิ่นหอมด้วย
มีกลิ่นหอม
ดอกทนไหมพี่
ดก ทนมากเลยอันนี้ของเมื่อ10 วันที่แล้วเนี่ยยังอยู่เลย
ดอกบานตั้งแต่10 วันที่แล้วนี้ก็ยังบานสะพรั่งอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่ได้ใช่
ดูครับ
<laughs> ยังบานสะพังไม่ฝ่อไม่อะไรเลย
เขียวมาเลย ดอกออกเป็นสีเขียวใบตองกล้วยเลย
ถ้าเหมาะกับการจั ดงานจัดอะไรเนี่ยเขียวตัวนี้จะอยู่
สวยมากสวยมากแล้วก็
ตัวนี้ก็ไข่ดาวนะตัวนี้เนี่ย
ดอกช่อใหญ่ครับ ดอกช่อใหญ่
ยกลังแต่คนเอาหมด มันเป็นไข่ดาวตัวนี้
อันนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ
ไข่ดาว
ไข่ดาว ไซส์เขาใหญ่สุดประมาณไหนพี่ใหญ่เลยใช่ไหมครับ
แค่นี้ ใช่ใหญ่เลยต้นมันก็จะเป็นพุ่ม
แสดงว่าอันนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ตอนนี้กำลังจะออกดอกอยู่เต็มเลยเนี่ย เต็มสวนเลย
อันนี้ถ้าแต่งพุ่มก็น่าจะสวยมากนะพี่เนาะ
สวยดอกมันจะสวย ดอกมันจะแบะเหมือนกีบไงปากมันจะ
นี่ครับไข่ดาวไข่ดาว <laughs> โอ้ เนี่ยครับ
เผื่อใครสนใจอยู่4
ฝั
วันเคยได้มาเที่ยว
่ งนี้ก็สะดุดตาเราครับเป็น กล้วยไม้ไอ้ตัวนี้พันธุ์อะไรนะครับพี่
ไหนคะ
เนี่ยครับที่กลีบสีขาวแล้วข้างในเป็นสีม่วงเนี่ยกลีบขาวล้วนอย่างเงี้ย
ขาวปากแดงจะหอมด้วย
ขาวปากแดง
สวยสวยค่ะ
นอกจากสีสวยและกลิ่นหอมด้วยอ๋อขาวปากแดง ผมอยากให้ทุกคนเข้ามาครับบรรยากาศสดชื่นมากเจอต้นไม้สวยๆเจอ
คนก็ไม่แออัดเนาะ
คนก็ไม่แออัด อันนี้เราอยู่ในร่มนะครับเนี่ยมันเป็นเหมือนโรงเรือนเลยแล้วก็เป็นมุงกระเบื้อง
จ้ะ แล้วก็อากาศถ่ายเทค่ะไม่ต้องกลัวโรคเขาป้องกันหมด
นะครับ กัดถ่ายที่ แวะมานะครับแวะมาอุดหนุนพี่เขา ครับในโซน11นี่แหละ กับกล้วยไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับมาเลือกได้ตามใจชอบเลย